เมาส์ข่าวกันจะแม่สำหรับคอหวยนะคะ ฝันที่เป็นจริงแล้วสำหรับสลากกินแบ่งรัฐบาลนะคะ แปดสิบ บาท เป็นจริงแล้วค่ะ สามารถนะคะซื้อได้นะคะผ่านแอปเป๋าตังตั้งแต่วันที่สองมิถุนาก็คือพรุ่งนี้เป็นต้นไป หกโมงเช้านะคะ ไปซื้อกันได้เลยค่ะ ของงวดประจำวันที่ สิบหก มิถุนายนนะคะ ก็สามารถซื้อได้นะคะจากตัวแทนนะคะที่ขึ้นทะเบียนนะคะกับการขายสลากใบละ แปดสิบ นะคะ ก็ไปติดต่อตัวแทนได้เลย แล้วก็จิ้มตุ๊ดตุ๊ดตุ๊ดเข้าไปในแอปเป๋าตังคุณก็จะสามารถซื้อสลากใบละ แปดสิบ ได้แล้วค่ะแม่ขาแต่ถ้าเกิดไม่ได้ซื้อตรงนี้นะคะ ก็ทั่วไปเนาะก็เข้าใจกันอยู่ก็รู้กันอยู่นะใบละร้อยใบละร้อยยี่สิบบ้าง แต่ว่าลองดูนะคะสำหรับงวดต่อไป พรุ่งนี้เปิดขายแล้วสำหรับสลากใบละ แปดสิบ นะคะ ตัวแทนก็แต่ละจังหวัดของตัวเองเลยนะคะ ไปเจอตรงไหน แปดสิบ เขียนนะคะว่าร่วมกับรัฐบาลขายสลาก แปดสิบ ไปตรงนั้นเลย แล้วก็ทำดำเนินการผ่านในแอปเป๋าตังก็จะได้สลากในราคา แปดสิบ บาทนะคะ ตามสิ่งที่เราปรารถนาค่ะ เมาส์ข่าวกันแบบนี้ค่ะ พรุ่งนี้เป็นต้นไปนะจ๊ะ